ใครคิดว่าแน่ครับในน้ำหนักนี้นี่เสนอมาสู้ได้เลยครับ ดูลีลาของสองคนนี้ถ้าเกิดมั่นใจว่ามีเด็กที่เก่งกว่านี้เสนอมาครับ โจโจ้กับทางด้านของลูกกรอกเพชรนะครับ
โจโจ้ประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนแรกเอาละครับเดินชนครับตามสไตล์ของเขาครับขวาครับ ลูกกอกเพชร เบียดในเอาละครับล็อกบิดตีครับแข้งขวามาอีกแล้ว ลูกกอกเพชรไม่ปะทะด้วยครับโจโจ้ไม่สน ถึงตัว เดี๋ยวจะขึ้นบนหักแล้วโอ้โหแข็งแรงอ่ำโดน นะครับ พยายามจะป้ายหน้าไว้ โจโจ้ต่อยท้องแป้งแข้งแม่มาทั้งบนทั้งล่างครับดุจริงๆครับ นะครับถือว่าต่อยถูกทรงครับส่วนลูกกอกเพชรประเภทจังหวะฝีมือพลิ้วออกข้างๆครับสลับแทงเข่าซ้าย เข่าซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าไว้อีกดูครับตีได้ไหมครับ
พยายามเด้งตีซ้ายนะครับเจอขวาของลูกกรอกเพชร ตีขวาไปครับ โอ้ยเด้งครับแล้วจะเหวี่ยงไม่ลงครับเอาจนได้ครับ
เพชร ไม่โอ้ยเล่นเตะสูงเลยครับแทงเข่าขวาอีกดันไว้โอ้โหมาใหญ่เลยครับนี่นะครับเขาบอกว่าเชอรี่เชอรี่นี่ครับ โจโจ้ดูครับ ปลามฟัดรัดในครับ แทงขวาคืน
โอ้ยดูแล้วสนุกและเพลินตาดีมากๆครับน่าชื่นใจแทนคุณพ่อคุณแม่เหลือเกินครับพักก่อนฮะ
ดีครับ
ชก2พัก2นะครับตามกฎตามพรบกีฬามวยครับ เตะซ้ายครับ เนี่ยครับเด็กก็ต่อยกับเด็กครับอายุเท่ากันครับน้ำหนักเท่ากันครับแล้วก็เรื่องของนวมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผ่านการกลั่นกรองจากทั้งแพทย์ทั้ง ทุกคนแล้วนะครับแต่ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาโอ้ลูกนี้ครับเด้งเชือกมาโดนแข้งขวาล้มทั้งยืนครับลูกกรอกเพชรเอาดูฮะแล้วดูฮะโจโจ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับปิดล้มไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับวิ่งเข้าใส่เลยครับโจโจ้มีหมัดคล้องไว้ตีเหน็บซ้ายหักออกมาตีด้วยซ้ายแข็งแรงเหลือเกินครับ เรื่อยครับโจโจ้แข้งขวามาอีกแล้วครับ ลูกขวางหน้าเอาข้างหลังโอ้โหลูกนี้ครับหักแล้วตี แม่อีกคนพยายามจะคาไว้ครับ แล้วบิดออกข้าง
โอ้โหนี่ฮะแล้วก็หมดยกครับปรบมือฮะ
พรบมวยอย่างเคร่งครัดรวมทั้งการจัดในระบบ นะครับ แหมมาตรฐานการควบคุมของสบคอย่างเคร่งครัดดูครับโอ้โห โหนมา เอา แล้วครับ
เตะซ้ายสูงนะครับลูกกรอกเพชรครับแต่ว่าโจโจ้ก็ถึงตัว แทงขวาไว้แล้วก็เด้งตีครับดูฮะโอ้โหแกแบบ เนี่ยครับยังไม่มีการอ้าปากอะไรให้เห็นเลยนะครับระบบหายใจดีมากครับกดแขนครับตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับ จะไม่ภูมิใจได้ยังไงครับโอ้ดูฮะเททิ้งอีก เดินต่อครับโจโจ้หมัดขวานำตีเข่าครับ ยกขวาไปป้องกันเจอศอกครับเจอศอก ดุดันดีเหลือเกิน
ครับลูกอัดลำตัวก่อนครับ ให้คู่ต่อสู้อ่อนแรงและเข้าวงในดูครับโอ้โห แข็งแรงจริงๆครับแต่คนนี้
ถีบครับเจาะล่างครับโจโจ้ฮุกซ้ายครับลูกกรอกเพชร เตะขวาครับ โอ้โหนิ่งเกินเด็กครับ นิ่งเกินเด็กจริงๆครับ
เนี่ยที่เขาบอกว่าจะเป็นเชอรี่ครับ
ออกกำลังกายเล่นกีฬาครับชกมวยได้ตังค์ด้วยครับโอ้ นี่ก็ดูครับโอ้ยมีลูกกระตุกมีลูกหักพวงมาลัย หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับโอ้แฟนมวยทางบ้านนี่ก็ต้องปรบมือให้กันว่าน้องหน่อยนะฮะ น่ารักจริงๆครับ หัวใจน่ากราบตั้งแต่เด็กสักไปละม่อมละเกลียงไกลน้อยเกิดครับ ชูมือที่โจโจ้เดชรัตน์นะครับมีเพชรฉลูกันครับขึ้นมา ร่วมยินดีด้วยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลูกกรอกเพชรเดชเพชรสีทองไปแล้วก็เรียนเชิญครับเฮียอั้งหมอชูเจริญระวีอารามวงศ์นะครับ100,000 บาทครับ นี่แหละครับตัวเท่านี้ หาเงินได้เป็นแสนแล้วครับ ยังไม่รวมค่าตัวครับ คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจได้เลยครับ ไม่เป็นภาระสังคมครับ